สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเรานะคะ ช่วงเย็นๆค่ะ เตรียมพร้อมส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าที่อำเภอหนองกรุงศรีนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง อ่า สเปคคันนี้นะคะ ก็ลูกค้าได้มาดูรถนะคะ มองหาหัวเดียวค่ะ สั่งสเปคสีตามที่ต้องการนะคะ ตัวนี้เป็นเมก้าตอนเดียว เจ โอ เจ็ด อี ค่ะลูกค้า สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าสูบความเร็วเทอร์โบคัสซีนอกนะคะ สีขาวมุกค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ตามนี้เลย ตามสั่งทุกอย่างค่ะ จัดให้ตามคำขอนะคะ ลูกค้า อ่า สำหรับราคาคันนี้ค่ะ จบพร้อมใช้งานอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากรับบ้างนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือจะแวะมาเยี่ยมชมได้ที่อู่หรรษาเลยเนาะ ยินดีบริการจัดให้สวยๆตามสั่งทุกๆคันอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็แวะเข้ามาเจอเจอกันได้นะคะ ตัวนี้หัวเดียวค่ะ สเปคกระบะ สามเมตรแปดสิบ นะคะ ระแนงสามไม้ สีตัวรถเป็นสีขาวมุกค่ะ ก็จะเล่นลายเป็นสีน้ำเงินชมพูขาวดำนะคะ ตัดกับท้องล่างกระบะสีเหลืองกระบอกดำสีน้ำเงินตามภาพ งานสวยมากๆ เดี๋ยวพาดูภายในคอนโซลกันนะคะลูกค้า อ่า สเปค อ่า เบาะตามสั่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นดำล้วนด้ายแดงนะคะ ภายในทำความสะอาด ถอดซักล้างเรียบร้อย ลงแว็กให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยเนาะ อ่า งานที่สวยแบบนี้นะคะ ลูกค้าแวะจับจองได้เลย ชอบแบบไหนสเปคไหนนะคะ อ่า ดูงานช่วงล่างนะคะ เราเน้นให้ลูกค้าทุกจุดนะคะ ทุกระบบของรถหนึ่งคันค่ะ เราจัดเต็มให้ทุกระบบแน่นอนเนาะ อ่า งานช่วงล่างเงาๆนะคะ จัดให้สวยๆค่ะ เก็บงานให้ละเอียดมากๆนะคะ ยังไงลูกค้าแวะมาดูตัวจริงก่อนได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ อ่า งานเงาๆเนาะ ตัวนี้ ตามสั่งนะคะ พื้นดำ อ่า ก็จะเป็นสีเหลืองตามภาพนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวเนาะ กระบะ สามเมตรแปดสิบเซนค่ะลูกค้า ยางผ้าใบนะคะ แปดสองห้า ขอบ สิบหก กระทะมีคิ้วนะคะ สีสวยลายสวยมากๆค่ะตัวนี้ ก็จะมีกากเพชรด้วยนะคะ สีสวยมากๆค่ะตัวนี้ สามเมตรแปดสิบ ข้างหลังนะคะ จะเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างประมาณนี้ค่ะ หูช้างคู่ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยนะคะ พาเดินชมรอบๆคันกันเลย ตัวนี้เป็นขาวมุกนะคะ สวยมากๆ ยางใหม่เรียบร้อยค่ะ ขัดงานเงาให้เรียบร้อยค่ะ ตามนี้เลย งานช่วงล่างเนียบๆสวยๆค่ะ ไว้ใจเราได้ค่ะลูกค้า เก็บงานให้ลูกค้าละเอียดทุกจุดอย่างแน่นอน มาดูผลงานตัวจริงกันได้ค่ะลูกค้า เครื่องเล่นแต่ด่วนค่ะ แถมให้ทุกคันนะคะ ตามนี้เลย ตัวนี้เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าสูบ คอมมันเร็วเทอร์โบนะคะ สเปคตามสั่งคันนี้ สามเมตรแปดสิบ นะคะ ระแนงสามไม้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูข้างๆเต็มลำกันนะคะ คันนี้ สวยงามมากๆ นะ สวยจัดเต็มให้เลยนะคะ คันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ ฝากถึงพี่ๆนะคะ ที่ทำงานในต่างแดนทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ฝากผลงานของอู่หรรษาไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจรถดั้มสักคันหนึ่งอยากจะรับไปไว้ใช้งานเนาะ แอดไลน์สอบถามปรึกษาพูดคุยได้เลย หรือว่าจะให้ญาติพี่น้องมาดูผลงานตัวจริงได้เนาะที่อู่หรรษาค่ะ สวยๆคันนี้นะคะ ก็พร้อมเดินทางส่งมอบลูกค้าที่อำเภอหนองกรุงศรีเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าค่ะที่ได้จับจองผลงานรถดั้มจากทางอู่ของเราเนาะวันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีค่ะ เตรียมขึ้นสไลด์นำส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอให้ลูกค้าของเรานะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ มีงานหลั่งไหลเข้าหาลูกค้าเยอะๆรับไปแล้วก็ให้แต่ขนแต่เงินแต่ทองเข้าบ้านนะคะ หวังสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกอย่างค่ะ เสียงดังนิดนึงเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนหรือว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะรับแบบคันนี้บ้างไปไว้ใช้งานค่ะ อู่หรรษายินดีบริการค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยังไงก็แวะเข้ามาปรึกษา มาทดลองขับมาจับจองไปไว้ใช้งานตามสเปคที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ยินดีบริการจัดให้สวยๆตามสั่งนะคะ เหมือนคันนี้ค่ะ จัดให้สวยๆนะคะ ดุจญาติมิตรของเราทุกคันค่ะ ไม่สวยไม่หล่อจริงไม่ให้ออกจากอู่อย่างแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยผลงานของอู่หรรษาค่ะ ลูกค้าแวะเข้ามาพูดคุย เจอเจอนะคะ ดูรถตัวจริง ผลงานรถตัวจริงของทางอู่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ